ครับขอเจริญสุขสวัสดีครับในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับณ ยอดเขาเรียกว่าภูเขาภูซับเหล็ก ครับบนภูเขาภูซับเหล็กแห่งนี้ครับก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็น เป็นภูที่ ตีนภูนะครับจะมีอ่างเก็บน้ำอันหนึ่ง นะที่ชื่อว่าอ่างซับเหล็ก นะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับที่ ได้ มีเกิดขึ้นนะครับและได้ใช้สอยกันมาตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับในขณะนั้นเนี่ยเมืองลพบุรีเนี่ย ไม่ได้ชื่อว่าเมืองลพบุรีนะครับนะเป็นเมืองละโวเก่านะเดิมเป็นเมืองละโว แล้วก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านก็ได้มาตั้งทัพ อยู่ที่นี่นะครับสะสมกำลังพล อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ได้ ใช้สอยนะครับ อ่างซับเหล็กอ่างซับเหล็กที่เป็นอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับนะ แล้วก็ขณะนี้เราก็ได้สัตหกรณียะนะครับมาเพื่อ สวดมนต์ นะครับสวดมนต์ได้รับการนิมนต์ให้มาสวดมนต์นะครับก็ใช้โอกาสในการ รักษาศรัทธานะครับเพื่อ สัตหกรณียะออกมาในช่วงพรรษา นะก็ สรุปรวมความว่าเราอยู่ที่ภูซับเหล็กครับจังหวัดลพบุรีนะครับนะก็เพื่อนะการสาธยายบรรยายประวัติพระพุทธเจ้าครับที่มาในหนังสือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยคุณสุรีมีผลกิจนะครับเล่มนี้นะซึ่งเป็นกิจที่เราได้ดำเนินการต่อเนื่องกันมาครับ ก็ขณะนี้นะครับได้มาถึงเรื่องของคู่อัครอุบาสิกาครับก็คือนางอุตรานั่นเองครับอยู่ในหน้าที่สามร้อยแปดสิบสามของหนังสือแล้วนะครับ ก่อนการทำการสาธยายบรรยายครับประวัติ พระพุทธเจ้าพระอริยสาวกครับเราก็มากราบพระไหว้พระกันก่อนครับ เนี่ยดูวิวครับตอนนี้เป็นวิวบนยอดเขาครับที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ ก็ น้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณยอดเขานะครับบรรพชนวีรบุรุษ ในสมัย พระสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับมาร่วมฟัง ประวัติ พระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์และพระธรรมกันด้วยนะครับนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับ อ่าก็ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับเพราะว่าแสงกำลังจะหมดนะครับแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินลงไป ก็ต่อเลยนะครับนะคู่อัครอุบาสิกานางอุตรา ในสมัยพระมัทุมุตระพระพุทธเจ้านางอุตราบังเกิดในเรือนสกุลกรุงหังสวดี ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์และเห็นพระองค์ทรงสถาปนาอุบาสิกาคนหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาสาวิกาเป็นผู้ยินดีในฌาน จึงทำกุศลยิ่งเพื่อนะ จึงทำกุศลยิ่งขึ้นเพื่อปรารถนาตำแหน่งนั้น นางเวียนว่ายอยู่ในระหว่างเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานาน ครับเป็นคติให้แก่พวกเราด้วยนะครับว่าเหมือนเราเห็นศิลปินนะครับศิลปินนักร้องดารา หรือว่าผู้ที่เราชื่นชอบนะครับเราก็ติดตามเขาคนนั้นนะครับแล้วเราก็อยากจะเป็นอย่างคนคนนั้น นะทำยังไงก็ได้เป็นอย่างคนคนนั้นครับเราก็ทำเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ในทางพระพุทธศาสนาเราก็ ทำบุญนะครับทำบุญทำบุญแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธินะครับทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนั่นแหละครับนะแล้วเราปรารถนาอยากเป็นเหมือนใครนะครับอยากเป็นแบบใครแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ ในสมัยพุทธทุปบาทการนี้นางถือปฏิสนธิในครรภ์ของภริยานายปุณณะผู้อาศัยสุมณะเศรษฐีอยู่ในกรุงราชคฤห์ เช้าวันนักขัตฤกษ์ครั้งหนึ่ง สุมณะเศรษฐีเรียกนายปุณณะมาถามว่าปุณณะ ในงานวันนักขัตฤกษ์เช่นนี้ เจ้าจะรับทรัพย์เพื่อไปเที่ยวชมงานหรือจะไปไถนา แน่ใครจะไปทำงานไถนาครับก็ก็อยากไปเที่ยวทั้งนั้นใช่ไหมฮะ นายปุณณะก็ตอบว่าผมจะปรึกษากับภริยาก่อน ฝ่ายภริยามีความเห็นว่าท่านอย่าสละการทำนาเลย นี่นะครับนายปุณณะฟังคำภริยาแล้วจึงไปแจ้งให้เศรษฐีทราบแล้วแบกไถจูงโคออกไปไถนาโอ้สรุปว่าเขาเลือกที่จะไม่ไปเที่ยวนะครับเลือกที่จะไปทำงานครับ วันนั้นพระสารีบุตรออกจากนิโรธนะนิโรธสมาบัติดำริว่าวันนี้เราควรจะสงเคราะห์ผู้ใด ได้เห็นอุปนิสัยของนายปุณณะจึงถือบาตรเดินไปยังที่นายปุณณะไถนา แสดงตนให้เห็นในที่ไม่ไกลนัก นายปุณณะ เห็นพระเถระ ก็หยุดไถนาเข้าไปหาพระเถระ ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ พระเถระถามถึงน้ำ นะคิดว่าพระเถระคงต้องการบ้วนปากเนี่ยมีน้ำไหมอย่างเงี้ยนะครับพระถามจึงรีบไปนำไม้ชำระฟันมาทำให้เป็นกัปปิยะแล้วถวายแก่พระเถระ ขณะที่พระเถระกำลังเคี้ยวไม้ชำระฟัน ทำไมพวกเราจะเรียกแปรงฟันใช่ไหมครับสมัยนั้น จะมีต้นข่อยครับนะต้นข่อยทุกวันนี้ที่อินเดียยังมีอยู่นะครับต้นข่อยกิ่งข่อยเนี่ยครับเขาจะเอากิ่งประมาณลำเท่านิ้วก้อยนะครับ เอามาเคี้ยวกันนะเพื่อเป็นการแปรงฟันครับในยุคนั้นไม่มียาสีฟันครับในยุคพระพุทธเจ้า เอามาเคี้ยวงำๆนะครับเคี้ยวไม้ชำระฟันเขาก็นำที่กรองน้ำกับบาตรไปใส่น้ำจนเต็มแล้วนำมาถวาย พระเถระบ้วนปากแล้วออกเดินทางเพื่อภิกขาจารต่อไป นายปุณณะคิดว่าปกติพระเถระไม่เคยเดินทางครับไม่เคยมาทางนี้เลย ในวันนี้คงเดินทางมาเพื่อจะสงเคราะห์เราเป็นแน่ ส่วนภริยาทราบว่าวันนี้เป็นวันนักขัตฤกษ์จึงจัดของบริโภคตามที่มี ถือไปยังที่สามีไถนาแต่เช้าตรู่ อ่านั่นเองนะครับระหว่างทางได้พบกับพระเถระ นางคิดว่าในวันก่อนๆเราพบพระเถระ แต่ไทยธรรมของเราไม่มี เมื่อเวลามีไทยธรรมเราก็มิได้พบกับพระเถระ หมายความว่าอะไรครับเวลามีของจะให้แต่ไม่มีคนรับนะครับ เวลามีคนมารับแล้วเราไม่มีของจะให้นะครับแต่ในวันนี้ทั้งสองอย่างของเรามีพร้อมแล้วเราจะถวายอาหารนี้เสียก่อนส่วนของสามีเราจะไปนำมาใหม่ นางคิดดังนี้แล้วได้ถวายทานครับที่ประกอบด้วยเจตนาทั้งสาม นะก็คือก่อนให้ก็ดีใจนะครับ กำลังให้อยู่ก็มีจิตเลื่อมใสให้ไปแล้วก็ยังปลื้มใจอยู่นะครับ ก็นำ ภาชนะอาหารของที่จะเอาไปถวายเอาไปมอบให้สามีครับไปถวายพระ วางโภชนะนั้นลงในบาตรของพระเถระแล้วกล่าวว่าขอดิฉันจงพ้นจากชีวิตที่ยากเข็ญ ด้วยผลแห่งทานนี้เถิดนะครับตั้งจิตอธิษฐาน พระสารีบุตรเถระอนุโมทนาแล้วให้พรแก่นางว่าขอความปรารถนาของเธอจงบริบูรณ์เถิด จากนั้นพระเถระก็กลับไปยังเวรุวันวิหาร นางกลับไปยังเรือนเพื่อจัดอาหารให้สามี กลับมาแล้วได้เล่าความที่นางได้ถวายทานแก่พระเถระ เคยได้ยินเรื่องกล่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ไหมครับที่ แม่เอากับข้าวไปให้ลูกช้าลูกเหนื่อยใช่ไหมครับลูกก็เลยโมโหหิวนะครับ ทำร้าย แม่จนถึงแก่ความตาย นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่แฟน ทำกับข้าวไปให้ สามีนะครับแล้วปรากฏสามีก็ทำงานเหนื่อยใช่ไหมฮะแต่ว่าเธอทั้งสองครับมีความเลื่อมใสศรัทธานะครับในพระพุทธศาสนา นะเมื่อได้ยินว่า นำอาหารที่จะเอามาให้ตนนั้นไปถวายพระเนี่ย เป็นยังไงครับนะกลับมาแล้วก็เล่าให้สามีฟังนะครับนายปุณณะก็กล่าวว่าเธอทำถูกแล้วเนี่ยไม่โกรธเลยนะครับยินดีด้วยนะครับ ฉันก็ได้ถวายไม้ชำระฟันและน้ำบ้วนปากแต่เช้าตรู่วันนี้นับเป็นโชคของเราจริงๆทั้งสองคนมีศรัทธาเสมือนจิตเป็นดวงเดียวกัน ครั้นนายปุณณะบริโภคอาหารแล้วก็งีบหลับไป ตื่นขึ้นมามองดูสถานที่ไถนา เห็นในที่นานั้นประหนึ่งเต็มไปด้วยทองจึงบอกแก่ภริยาว่านั่นอะไรกัน วันนี้ในนาจึงปรากฏเป็นทองเต็มไปหมด นายปุณณะลุกขึ้นจับไม้อันหนึ่งตีที่หัวไถนะแม้ดินหัวไถ ก็เป็นทองฝังอยู่นายปุณณะกอบทองใส่ภาชนะจนเต็มแล้วให้ภริยาไปกราบทูลพระราชาขอได้โปรดส่งคนไปขนทองที่เกิดขึ้นในนาของตน แต่ก่อนมีอะไรก็ต้องแจ้งพระราชาให้ทราบนะครับนะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พระราชามีรับสั่งให้ราชบุรุษนำเกวียนไปขนทองพวกราชบุรุษกล่าวว่าบุญของพระราชานะแล้วขนเอาก้อนทองใส่เกวียนนะก้อนทองนั้นก็เป็นกลับกลายเป็นก้อนดินนะครับ คืออะไรนะครับนะไอ้เจ้าพวกข้าราชบริพารทั้งหลายของพระราชานะครับก็มาขนทอง ดินนะที่กลายเป็นทองครับจากบ้านนางไปไปให้พระราชาแต่พอไปถึงมือพระราชาปุ๊บ ไอ้ทองอันนั้นครับกลับกลายเป็นดินเฉยเลยครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่ใช่บุญของพระราชานะครับมันเป็นบุญของนี่นะครับคู่สามีภรรยาเนี่ยครับนะปุณณะกับอุตราเนี่ยครับนะ ราชบุรุษเหล่านั้นไปกราบทูลพระราชาพระราชาตรัสว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงกลับไป แล้วกล่าวว่าบุญของนายปุณณะ ก้อนดินนั้นก็กลายเป็นทองเช่นเดิม ราชบุรุษเหล่านั้นจึงขนทองมากองไว้ที่พระลานหลวง พระราชาพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้แก่นายปุณณะให้ชื่อว่าธนเศรษฐี และพระราชทานทองทั้งหมดคืนให้ ธนเศรษฐีได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเจ็ดวัน เมื่อพระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาธนเศรษฐีภริยาและธิดาชื่ออุตราได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ต่อมาสุมนเศรษฐีได้ส่งคนไปสู่ขอธิดาให้แก่บุตรของตนธนเศรษฐีไม่ยอมยกธิดาให้ไปสู่เรือนของ ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่สมุน แต่สุมนเศรษฐีได้กล่าวว่าอย่าทำลายความสนิทสนมที่เราเคยมีต่อกันเลย เราจะให้จัดดอกไม้มีค่าสองกหาปณะแก่สะใภ้ของเราทุกวันธนเศรษฐีจึงยอมยกธิดาให้ ต่อมานางอุตรากล่าวกับสามีว่าดิฉันจะขออธิษฐานองค์อุโบสถนะองค์อุโบสถคืออะไรนะครับก็คือ สมาทานศีลนั่นเองครับสมาทานศีลแปด ขอ เก็บตัวนะครับเก็บตัวไม่กินข้าวไม่ ไม่ร่วมหลับนอนด้วยอย่างเงี้ยนะครับนอนในพื้นธรรมดานะครับ ไม่แต่งหน้าแต่งตาครับไม่ดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างนั้น จะขอให้นางคณิกาชื่อสิริมามาดูแลแทนตลอดครึ่งเดือนนี้ นางอุตรารู้ว่าสามียินยอมแล้วรีบไปนิมนต์พระบรมศาสดาเพื่อถวายทานแต่เช้าตรู่ เมื่อพระบรมศาสดาทรงทำภัตกิจเสร็จกลับไปวิหารแล้วนางก็อธิษฐานอุโบสถระลึกถึงศีลของตน ล่วงเวลาไปครึ่งเดือนด้วยประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ คืออะไรครับก็คือ ภรรยาเนี่ยจะออกไปรักษาศีลอยู่วัดก็เลยไปจ้างหญิงงามเมืองครับหญิงคณิกามาเป็น มาเป็นแฟนชั่วคราวก็ให้สามีนะครับสามีก็ดีใจใหญ่นะครับนะ นางสิริมาเห็นนางอุตราแล้วนะครับเนี่ยไปจ้างนางสิริมามานี่นะครับอ่า นางวุ่นวายอยู่กับทาสีครับวุ่นวายอยู่กับคนใช้นะครับโดยหาควรแก่เหตุไม่หญิงผู้นี้คงเกิดมาจากสัตว์นรกเป็นแน่ ดูนะครับผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิก็เข้าใจผิดนะครับนะเขาไปจ้างตัวเองมาแท้ๆนะครับมาให้อยู่กับสามีชั่วคราวนะครับ เกิด ไปไม่พอใจ คนที่ไปจ้างแฟนตัวจริงเขาฉะนั้นนะครับนะ จึงเป็นผู้เปรอะเปื้อนด้วยเขม่าและหม้อข้าวนางก็นางหุงข้าวให้พุทธเจ้านะครับ แล้วก็หัวเราะนางอุตราทราบความที่บุตรเศรษฐีนั้นประมาท เออคิดดังนี้แล้วก็หัวเราะนางสิริมาเห็นดังนั้นก็โกรธรีบลงมาจากปราสาทจับกระบวยน้ำตักน้ำมันเดือดในกระทะทอดขนมราดลงบนศีรษะของนางอุตรา น้ำมันร้อนนั้นได้กลายเป็นน้ำเย็นในทันทีด้วยอำนาจเมตตาของนางอุตรา นางสิริมาเห็นดังนั้นจึงได้สำนึกหมอบลงแทบเท้านางอุตรากล่าวว่าแม่นางดิฉันไม่ได้ใคร่ครวญ จึงทำกรรมเช่นนี้โปรดยกโทษให้ดิฉันด้วยเถิด นางอุตรากล่าวว่า ดูความฉลาดของนางนะครับ ฉันจะยกให้โทษให้เธอก็ต่อเมื่อพระบรมศาสดาทรงยกโทษให้เธอแล้วเท่านั้น นะเช้ารุ่งขึ้น ถึงเวลาภัตกิจพระบรมศาสดาเสด็จมาพร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์เสด็จมาประทับบนอาสนะที่จัดไว้นางสิริมาเข้าไปหมอบแทบพระยุคลบาทของพระพุทธองค์กราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบแล้วทูลขอให้พระองค์ทรงยกโทษให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสิริมาเรายกโทษให้จากนั้นนางก็ไปขอให้นางอุตรายกโทษ ให้ในวันนั้น พระบรมศาสดาอนุโมทนาภัต ภัตตาหารนะครับทานของนางอุตราด้วยพระคาถาว่า นี่นะครับที่มาของ ธรรมะข้อนี้นะครับมาจากนางอุตรานั่นเองพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีพึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเท็จด้วยการพูดความจริงนะครับจบพระคาถานางอุตราดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลต่อมาขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารทรงสถาปนานางอุตราไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาผู้บำเพ็ญเมตตาฌานพระสูตรและอรรถกถามหามกุฏราชวิทยาลัยอังคุตรนิกายทุกกานิบาต หนึ่งทับสอง หน้าหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับนะก็ให้ท่านทั้งหลายไป สืบค้นนะครับรายละเอียดนะมีเยอะแยะเลยนะครับนะ แล้วก็ ขอยุติการสาธยายบรรยายเอาไว้ที่ เท่านี้ก่อนนะครับต่อไปเป็นเรื่องของอนาถปิณฑิกาเศรษฐีนะครับ นะผู้อุบาสกผู้เลิศในการถวายทาน นะเป็นเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีครับเป็น เป็นโยมอุปถากใหญ่ของพระพุทธเจ้านะครับที่เมืองสาวัตถีเลยครับ ก็ ขออนุโมทนานะครับในการติดตาม ด้วยนะครับเทปนี้จบเริ่มต้นและจบอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวต้องไปจัดหาที่พักนะครับนะไปจัดหาที่พัก ก็ ขอ เจริญสุขสวัสดีนะครับไว้เท่านี้ก่อนครับมาแผ่เมตตากราบลาพระกันครับ สัพเพสัตตาสดาหนโตอเวราสุขชีวิโนกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ นี่ลองชมวิวรอบๆดูได้ครับนะเป็นสถานที่ที่ น่าเชิญชวนมาท่องเที่ยวนะครับก็คือไม่เหนื่อยจนเกินไปนักนะครับขึ้นเขามา พอได้กำลังนะครับนะ พอได้มีเหงื่อออกบ้าง จากตีนเขาขึ้นมายอดนี้ประมาณกี่เมตรครับคุณโยม อ่าประมาณนั้นนะสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะ อ่าสามร้อยกว่าๆนะสามร้อยห้าสิบเมตรก็จะมองเห็นวิวโดย ทั่วเลยนะครับนี่ นี่ นี่ให้น้องยีราฟมา บรรยายหน่อยตรงไหนเป็นอันไหนบ้างนี่มาดูสิ อ้าวขอเชิญ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเด็กชายกมลภูครับ
อ่าเด็กชายกมลภู
ครับ
เรียนอยู่ที่
พระนารายณ์ครับ
โรงเรียนพระนารายณ์
ครับ
โอ้โหนะครับต้องเป็นสายเลือดเชื้อ กษัตริย์เก่าแน่ๆเลยนะครับนะ
ครับ
อ่าที่นี่ครับแนะนำสถานที่นิดนึงครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอเคครับ
ที่นี่ก็คือ
ที่นี่คือภูซับเหล็กครับ ก็คือเป็นจุดชมวิวที่ หลายๆคนที่มาแบบดูแล้วแบบอยากกลับมาดูอีกเลยครับ
นี่เชิญชวนมาเที่ยวนะ
ครับ
แล้วก็มีธงชาติไทยอันนี้นะครับขึ้นอยู่ทุกยอด
ใช่ครับ
หินเลยนะครับนะ
ครับธงชาติไทยเพียบเลยครับ
ธงชาติไทยเพียบเลย
ครับ
อ่าก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับนะลพบุรี
ครับ
อ่าขอบคุณครับนะขอบคุณมากครับสาธุ
ครับ
ก็จบเทปเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ